ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันเสาร์ครับท่านผู้ชมเราก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาครับ เปิดหัวตัวแรกนะครับด้วยควายของพ่อหวานแม่นาเอาสายเผือกก่อนเลยนะ ความสูงไม่เยอะแต่ว่า แต่ว่าควายท้องแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะน่าจะเยอะแล้วล่ะท่านผู้ชม น่าประมาณ หกเจ็ดเดือนได้แล้วน่ะ นะ เป็นควายเผือกนะ ควายเผือกท้องนะครับ นี่ครับ ประกันท้อง แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่เดือน เอานี่ครับความสูงไม่เยอะครับความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนี่แหละ นะ โดยประมาณ นะ แต่ว่าอ่างดีนะครับ แล้วก็ท้องด้วย นี่ครับท้องประมาณนะท่านผู้ชมประมาณนะเพราะว่าซื้อมาเหมือนกัน ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ เปิดไว้ สองหมื่นสองพัน เป็นราคาเปิด เป็นราคาเปิดนะครับยังไม่ใช่ราคาขาย ต่อเอานะครับควายของพ่อหวานแม่นาครับ ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะไม่เยอะหรอกนะแต่ว่าอ่างแล้วก็ยาวดี ท้องด้วยประมาณ หกเจ็ด เดือนครับเปิดไว้ สองหมื่นสองพัน ครับ เอาโอเค ไปดูชุดที่สอง ยาวเลย อันนี้ก็ของพ่อหวานกับแม่นาเหมือนกัน เป็นโคมแม่ลูก นะครับเป็นโคมแม่ลูก นี่ครับ นี่เลยแม่ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนี่แหละ โดยประมาณ
มาบ่หันตาด้านน่ะเพียเนาะมันคุยแม่งกันก็ได้
พร้อมกับลูกผู้นะครับ เป็นลูกแรกนะครับท่านผู้ชมเป็นลูกแรก
มาบ่หันตาด้านเพีย
ลูกผู้อันนี้เปิดไว้สองหมื่นถ้วน นะแม่ลูก เปิดไว้สองหมื่นถ้วนต่อรองเอานะ เป็นราคาเปิดสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆนี่แหละ เป็นควายของพ่อหวานแม่นานะครับลูกแรกลูกผู้ พร้อมกับแม่นะ สองหมื่นถ้วนนะครับ แม่ลูกสองหมื่นถ้วนครับเอา น่าซื้อนะตัวนี้น่าซื้อ
เกียเข้ามาบ่ โอ้ยสูงพอด
อ่าเบอร์โทรข้อมูลของนายฮ้อยนะครับอยู่ใต้คลิป
เข้าฟังหัว
มีทุกคนนะครับคลิกคำว่าเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมมีหมดทุกคนเอา
สูงโพดนะ เพียงเดียว
สองหมื่นถ้วน
เออไปเข้าคน
ต่อรองเอานะ โอ้น่าซื้อนะครับน่าซื้อเอา
สูง
ไปดูชุดอื่นกันครับครับอีกตัวหนึ่ง
อยากแล้ว
อันนี้เป็นลูก อ่าลูกสาวช้างอุดรนะ เอาไปไหนละนั่นนั่นดื้อจังเลย <laughs> เดินเล่น เดินทั่ว ตลาดนัดแล้วนะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดียาวดีนะครับ เป็นลูกสาวช้างอุดรนะครับตัวนี้ เปิดไว้สิบสามห้าร้อยหนึ่งหมื่นสามพันกับห้าร้อยครับตัวนี้
ลูกเหนือเขาเดี๋ยว
อ่ะ
ว่าเมีย
หมื่นสามพันห้าร้อยความสูงก็ร้อยยี่สิบอัพแล้วแหละนะครับอายุก็ประมาณแปดเก้าเดือนนะ ประมาณเก้าเดือนประมาณนี้แหละดูจากเขาแล้ว นี่ครับ ควายของพ่อหวานแม่นา เป็นลูกสาวนะท่านผู้ชมลูกสาวช้างอุดร
คิดยี่กับเจ็ดพันกันเลย
ของแท้ของจริงเลยด้านหน้าตาแบบนี้นะ นี่นี่ นี่เลยเขาไปเที่ยวนี่ครับเอาหนึ่งหมื่น สามพัน ห้าร้อยเอาไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกชัดๆก่อน
ส่งหวยดอมไปให้นะ
น่าซื้อตัวนี้ครับนี่ ท่านผู้ชม ไม่นิ่งหรอกครับเดินไปเรื่อยแหละนะ เอาให้ดูท้ายโคนหาง อ่ะโอเคครับหมื่นสามห้าร้อยควายของพ่อหวานแม่นา สูงร้อยยี่สิบอัพ อายุเก้าเดือนครับผม ลูกสาวช้างอุดรเอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของตาดาน ควายตัวเมียอ่างอ่าง นะ อ่างอ่างเลยนะดูแล้วก็น่าจะท้องแหละท่านผู้ชมนะแต่ท้องกี่เดือนไม่รู้ ครับ ลูกเขาอายุเก้าเดือนเขาก็น่าจะท้องประมาณสัก หกเจ็ดเดือนนะท่านผู้ชมประมาณนี้ อ่ะเปิดไว้สองหมื่นสอง ถ้ามีลูกก็ลูกตัวที่ ที่ห้านะ มีอายุแล้วล่ะนะลูกก็ลูกตัวที่ห้า ครับ ลูกเขาแยกขายไปแล้วเหลือแต่ตัวเขานี่แหละ ท้องก็ประมาณเจ็ดเดือนนี่แหละนะ โดยประมาณ หกเจ็ดเดือนโดยประมาณไม่เกินเจ็ด เปิดไว้สองหมื่นสองครับควายตาด่าน ความสูงก็ร้อยสามสิบนะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อ่างดีอ้วนดี นะครับสองหมื่นสอง เป็นควายของอ่าตาด่านครับผมตัวนี้ อ่ะสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองนะครับไม่แพง สองหมื่นสอง ท้องประมาณเจ็ดเดือน ความสูงก็ร้อยสามสิบอัพนิดๆครับผม เอาครับ ชุดนี้เป็นควายของตานงตัวเดียว นะ ตานงขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียว สูงอยู่นะครับอันนี้ร้อยสามสิบหกได้นะครับ นะ สูงประมาณร้อยสามสิบหก สามเจ็ดบวกลบ นะครับ เอาร้อยสามสิบหกก็ได้นะตีลงต่ำมา ร้อยสามหกบวกลบ มีอายุแล้วล่ะ แต่ว่าขายไม่แพงนะครับท่านผู้ชม ผอมๆโค้งๆเนี่ยเอาไปเลี้ยงอ้วนก็มีกำไรเอาดูเขาก่อน อายุก็เยอะหน่อยแล้ว นี่เอามีตำหนิอยู่นิดนึงหูมันจะมีฉีกๆอยู่นิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาให้ลูกได้อยู่ ถ้ามีลูกก็นู่นแหละลูกตัวที่ห้านู่นแหละนะครับแต่เขาสวยมาก เปิดเลย ครับผอมๆโค้งๆนะ เปิดไม่แพงตัวนี้ เอารถมาใส่มารับเอาได้เลยไปเลี้ยงนะท่านผู้ชมโค้งแบบนี้เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยท่านผู้ชมฟังดีๆไม่ผิด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ควายโค้งๆอย่างนี้นะ เอาไม่แพงครับหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นควายของตานง โทรมาสอบถามต่อรองกับตานงนะครับ ดูท้ายให้นิดนึง เขาอาจจะดูผอมอ่ะแต่ไปเลี้ยงเอา โอ้น่าจะเป็นสัตว์หรือเปล่าเนี่ยดูก่อนเอาน่าจะเป็นสัตว์นะท่านผู้ชมผมดูแล้ว อ่ะลองเดี๋ยวดูให้แล้ว หมื่นสามพันห้าร้อยครับควายของตานง สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตานงนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม มาดูควายของตาเดือนนะครับ ขายเป็นคู่นะมีอยู่สี่ตัวนะมีอยู่สองคู่ เอาไปดูคู่แรกก่อนแล้วกัน คู่แม่ลูก คู่แม่ลูกอ่ะลูกเดินไปหาละนั่นครับอ่ะ นั่นแม่ลูกนะครับ โอ้ไม่แพงนะท่านผู้ชม อันนี้แม่ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบ ห้านี่แหละนะร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกบวกลบ นะครับไม่เยอะ กับลูกนี่ลูกตัวนี้ นะครับ สองหมื่นห้า เอาทำไมมันถูกจังเลย ยี่สิบห้า สองหมื่นห้าครับโอ้ท่านผู้ชมถูกมากสองตัวนะ สองตัว พร้อมกับลูกลูกอายุปีกว่าๆนี่ เอา มันทำไมถูกจังเลย เอาตาเดือนเปิดไว้ถูกฟังผิดหรือเปล่าเอาเป็นตัวผู้ครับเป็นตัวผู้อ่ะ นึกว่าตัวเมียเอา แม่ลูกลูกผู้ สูงลูกก็สูงประมาณร้อยยี่สิบแม่ก็ประมาณร้อยยี่สิบ ห้ายี่สิบหก ร้อยยี่สิบหกบวกลบนะครับเปิดไว้สองหมื่นห้า อ่าเป็นลูกตัวที่ เป็นลูกตัวที่สาม นะโดยประมาณ นี่ครับ เอาโอเคครับน่าซื้อ สถานะก็ดูก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะท้องแหละ นะครับ ดูก่อน ท้องหรือเปล่า โอ้เป็นสัตว์เป็นสัตว์ไม่ใช่ท้องครับท่านผู้ชม เอา ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาเดือนนะครับแม่ลูก สองหมื่นห้าพัน ครับ เอามาดูอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ขายเป็นคู่เหมือนกันตัวนี้ อ่าอันนี้ตัวตัวเมียนะ ตัวเมียนี่ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับตัวเมีย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเมียเหมือนกันนะเอาดูตัวนี้ก่อน มันอยู่คนละที่กัน ตัวเมียอันนี้อายุก็ ปีกว่าๆเหมือนกันสิบเก้า ยี่สิบเดือนนี่แหละ นะครับ พร้อมกับอีกตัวหนึ่งอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่ง เขาเดินไปเที่ยวอ่ะ นู่นเนาะซูมให้ไปนู่นแล้วนะท่านผู้ชม ตัวเมีย เปิดไว้สองหมื่นสองคู่นี้นะ ขายเป็นคู่นะครับ ขายเป็นคู่นี่กับตัวเนี้ย อ่านี่วิ่งมาละ อ่ะมาหลบอยู่ตรงนั้นละเอา เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกไม่เห็น อ่ะนี่นะกับตัวเมียตัวนี้ท่านผู้ชมกับ กับแม่เมื่อกี้นะครับขายเป็นคู่สองหมื่นสองนะสองตัวนี้ เป็นควายของตาเดียนอันนี้ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละนะครับ เป็นแต่ว่าดีหน่อยเป็นตัวเมียครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาเดียนครับผมมีอยู่สองคู่ครับ เอาครับ ตัวนี้เป็นควายตัวเมียนะครับอายุประมาณสิบเดือนนะครับ ประมาณสิบเดือนเป็นควายของน้องโอมครับเปิดไว้หมื่นห้าตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวเมีย หมื่นห้าต่อรองได้นะเปิดไว้สิบห้า ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดบวกลบ เป็นควายตัวเมีย อายุสิบเดือน หนึ่งหมื่นกับห้าพันครับเป็นควายของน้องโอมครับตัวนี้ เอาสวยอยู่เอาไปเล็มหญ้าหน้าบ้านนะสวยดี ครับสวยดี น่ารักดีครับ มีอยู่ตัวเดียวของน้องโอม ครับ เอา สนใจก็โทรสอบถามต่อรองโดยตรงกับน้องโอมเลยนะครับตัวเมีย หมื่นห้าต่อรองเอาเป็นราคาเปิดนะใช่ราคาขายหรอกนะครับ เปิดให้ต่อรอง ต่อรองโดยตรงกับน้องโอมเลยครับเบอร์โทรข้อมูลอยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมมีทุกคนครับผมครับผมวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ